วันนี้จะพามาชม ผลงานอีกหลังหนึ่งครับของห้างหุ้นส่วนจำกัดนันนภา Development นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ มูลค่าอยู่ที่2,300,000 บาท มีฟังก์ชันอยู่ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ ก็มีห้องนอนอยู่ 2 ห้องที่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องน้ำรวม 1 ห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับ ก็อยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีตสีเทานะครับ ครอบข้างสีเทา โครงหลังคาเป็นเหล็กนะครับ ตัวบ้านเป็น อิฐก่อฉาบนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงนะครับ หน้าบ้าน แล้วก็มีในส่วนของ ซุ้มประตู เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็อยู่ช่วงก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ เสร็จตอนไหนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ตัวนี้เป็นห้องอะไรครับพี่
เป็นห้องครัวจ้ะ
นี่นะครับ
ใช่ตรงนี้จะเป็นห้อง
ห้องครัว ตัวนี้เป็นประตูทางเข้าตัวบ้านไหมหรือว่าไม่ใช่
ใช่ค่ะตัวบ้านอันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น
อันนี้เป็นประตูทางเข้า
ใช่ทั้งสองทางได้
ทั้งสองทางเข้าได้เนาะ โอเคครับ นี่เป็นห้องครัว ตัวนี้เป็นอะไรครับ
นี่จะเป็น
ครับ
หน้าต่างเป็นหน้าต่าง
เป็นหน้าต่างเนาะ อันนั้นเป็นห้อง
นี่จะเป็นห้องไทยข้างหลัง
อะไรนะครับ
ที่น่าจะเป็นห้องครัวไทยข้างหลัง
อันนี้เป็นห้องครัวไทยนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นห้องโถง เป็นประตูทางเข้าตัวบ้าน เข้าได้สองทางนะครับ ทางครัวก็ได้หรือว่าทางห้องโถงก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นห้องอะไรครับ ห้องนอนเนาะ เป็นห้อง master bedroom หรือมั้งห้องนี้ครับ เป็นห้องใหญ่
ใหญ่
ระบบไฟเป็นของ KM Design ใช่ไหมครับ ใช่นะครับเนาะ ระบบไฟ KM Design นะครับ ก็มารีวิวระบบไฟให้ด้วยนะครับ ฝากร้าน KM Design ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าต่างบานยาว หน้าต่าง oversize สูงถึงเพดานเลยใช่ไหมครับ จะเป็นห้อง master bedroom ตรงนี้นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ จะมีทางเดินนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ในตัวของห้องนอนนะครับ ผนังก็เป็นอิฐแดงนะครับ ในส่วนของหลังคาก็ มี PU โฟมด้วยนะครับ กันความร้อนฉนวนกันความร้อนนะครับ อยู่ในช่วงก่อสร้างครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอน master bedroom มีช่องแสงอยู่ ตรงนี้นะครับ ด้านหนึ่งแล้วก็ช่องแสงบานใหญ่ตรงนี้นะครับ อีกช่องหนึ่ง เราไปดูห้องอะไรกันต่อครับ
เป็นห้องนอน
อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวม 1 ห้องนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องน้ำรวมของห้องนอน2ห้องนะครับ นี่ครับเข้าได้นะครับ ห้องนอนทางนี้ก็เข้าได้ ห้องนอนทางนี้ก็เข้าได้นะครับ ใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ แต่ต้อง ล็อกประตูด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องที่2นะครับ อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับอยู่ด้านหลังของตัวบ้านมีอยู่2ห้องนอนที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับหน้าต่าง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเป็นผลงานของห้างหุ้นส่วนจำกัด นันนภา ดีเวลลอปเมนต์นะครับมารีวิวผลงานให้ดูนะครับ ก็อยู่ในช่วงก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเสร็จดีจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ดูภาพรวมของบ้านหลังนี้กันนะครับเป็นบ้านทรงจั่วนะครับ สไตล์นอร์ดิก อีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านหน้ากว้างและก็ลึกด้วยนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องโถง2ห้องครัวครัวไทยครัวฝรั่งนะครับ สามารถเข้าได้2ทางทั้งทางห้องครัวแล้วก็ทางห้องโถง ก็เป็นภาพรวมของตัวบ้านครับด้านหน้านะครับ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้เสร็จดีนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกนะครับเสร็จเมื่อไหร่จะมารีวิวให้ดูอีกแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับบ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านข้างนะครับก็มีจั่วอยู่3จั่วนะครับ1 2 3มีอยู่3จั่วนะครับเฉลียงยาวเลยนะครับเป็นเฉลียงตัว L นะครับ หน้าบ้านนะครับ ก็ได้2ทางครับอย่างที่พูดไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวอยู่ด้านข้างแล้วก็หลังสุดจะเป็นห้องครัวไทยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ